ไลค์กันหน่อยนะ
F ส่ง F สี่
สินค้าดีๆ
เข้ามาสิ confirm
รีบเข้ามาแชทรีบ
เข้ามาแชทเข้ามาแชท สวัสดีค่ะ
แชทรอบนี้มี
โปรเสริม
มีของใหม่ๆยังไม่ถูก
ประเดิมอยากได้ confirm
รีบเข้ามาแชท
เข้ามาแชท
แชทแชทแชท วันนี้
มีของมาแถมเป็นการหอมแก้มเป็นของชำร่วย
ถ้าใครอยาก
สวัสดีค่ะ
กดไลค์มาด้วย
ให้หอมแก้มสวยออนไลน์
วันนี้ มีของมาแถมคือการหอม
สวัสดีค่ะ
ถ้าใครอยาก หอมแก้ม
สวยๆกดไลค์มาด้วย
ให้หอมแก้มสวยออนไลน์
วันนี้นะคะเราจะมารู้จักวิธีการตั้งเป้าหมายค่ะ
ของออนไลน์
ไลน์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 
เปิดเฟซบุ๊กไลค์ก็ขายกันทันที กดไลค์กันหน่อยนะ
F สอง F สี่
สินค้าดีๆ
เข้ามาสิ confirm
รีบเข้ามาแชทรีบเข้ามาแชทรีบเข้ามาแชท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 รีบแชทรีบแชทรอบนี้มีโปรเสริม มีของใหม่ๆยังไม่ถูกประเดิม
อยากได้ confirm
รีบเข้ามาแชทรีบเข้ามาแชทอยากรวยแบบก็มาขาย
ของออนไลน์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 กดเฟซบุ๊กไลค์ก็ขายกันทันที
กดไลค์กันหน่อยนะ
F สอง F สี่
สินค้าดี
สวัสดีค่ะ
รีบเข้ามาแชทรีบเข้ามาแชทรีบเข้ามาแชทรีบแชทรีบแชทรอบนี้มีโปรเสริม มีของใหม่ๆยัง
ไม่ถูกประเดิมอยากได้
confirm รีบ
เข้ามาแชทเข้ามาแชท
แชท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 
สวัสดีค่ะ
I only have fifteen
ขออนุญาตปิดเพลงแป๊บนึง
On Amazon.
สวัสดีค่ะทุกคน โอเคเดี๋ยวนะคะ วันนี้นะคะเจอกับพี่ยาย่าอีกแล้วนะคะส่งตรงสิ่งดีๆจากอังกฤษถึงทุกคนทั่วโลกเลยนะคะวันนี้นะคะเราจะมารู้วิธีตั้งเป้าหมายนะคะ เดี๋ยวนะพี่ยายาขอแชร์ตัวเองแป๊บหนึ่ง ขออนุญาตแชร์เจ้าของกับพี่น้องมื้อนี้เจอกันอีกแล้วเจอกันทุกมื้อค่ะ โอเคขออนุญาตแชร์เด้อค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะเจอกับพี่ยายาอีกแล้วนะคะส่งตรงสิ่งดีๆจากอังกฤษถึงทุกคนทั่วโลกนะคะพี่ยายาอาจจะมาแบบเวลาอาจจะไม่ไม่ตรงสักเท่าไหร่นะคะเพราะว่าพี่ยายาเปิดร้านแล้วก็ตอนนี้นะคะประเทศอังกฤษเขาก็ ให้เราเปิดแล้วนะคะคือหลังจากที่ล็อกล็อกดาวน์มานะคะเป็นเดือนนะคะวันนี้ก็ หลังจากที่เปิดนะคะเปิดร้านนะคะลูกค้านะคะลูกค้าก็ลูกค้าของพี่ยาย่านี่เขาก็จะบุ๊กไว้นานแล้วค่ะทุกคนคะแต่พอมันเกิดโควิดมันก็เลยนะคะก็เลยมาทำไม่ได้พอ พอเราเปิดอีกทีนะคะมันก็มีลูกค้าอยู่แล้วนะคะเราไม่สามารถทำ มากกว่านี้ได้อีกเพราะว่ามันต้องมีการทำความสะอาดนะคะทำความสะอาดระหว่างที่ลูกค้าคนนี้ไปแล้วต้องเช็ดโต๊ะต้องทำความสะอาดทุกอย่างเลยนะคะวันนี้นะคะ พี่ยาย่าก็มีสิ่งดีๆมาแบ่งปันทุกคนนะคะ คือการที่เราจะทำงานออนไลน์อ่ะทุกคนจะต้องมีเป้าหมายอยู่แล้วใช่ไหมคะเมื่อเราตัดสินใจว่าเราจะทำงานงานออนไลน์อย่างพี่ยาย่านะคะทำร้านเล็บนะแต่ก็มาทำออนไลน์เพราะพี่ยาย่ารู้เทรนด์ของโลกว่าเฮ้ยตอนนี้นะงานออนไลน์มันสำคัญ ถ้าเราอ่ะไม่ออกมาทำออนไลน์นะคะเราจะเสียโอกาสพอเราได้โอกาสโควิดมานะคะเราเจอโอกาสเราก็คว้ามันไว้ก็คือออกมาขายของออนไลน์ด้วยแล้วก็ทำธุรกิจส่วนตัวของตัวเองไปด้วยนะคะเมื่อเราตัดสินใจทำออนไลน์นะคะเราจะขายสินค้า นะคะเราต้องเลือกสินค้าที่มีคุณภาพนะแล้วก็เลือกแบรนด์ที่เราชอบชอบแบรนด์ไหนก็ไปอยู่แบรนด์นั้นนั่นคือเป้าหมายแรกเลยที่เรา จะต้องทำถ้าเรานะคะอยากขายของออนไลน์หรือเราไปหาสินค้าของเรามาขายเองได้ค่ะทุกคนคะหรือถ้าเราไม่อยากสร้างแบรนด์ไม่อยากทำอะไรเองเราก็นะคะเลือกแบรนด์ที่เราชอบที่เราชอบค่ะทุกคนค่ะนะคะและก็ออกมาทำออนไลน์นะคะ โลกมันเปลี่ยนถ้าเราไม่เปลี่ยนตามโลกนะคะโลกจะบังคับเราให้เปลี่ยนหรือโลกจะถีบเราให้เปลี่ยนเลยเพราะว่าตอนนี้อะไรก็แล้วแต่มันจะขึ้นมาอยู่บนออนไลน์หมดกับทุกคนค่ะไม่ว่าเราจะซื้อของอะไรจะกินจะใช้อะไรอยู่บนโลกออนไลน์หมดเลยเพราะฉะนั้นเราต้องเปลี่ยนนะคะก่อนที่โลกจะถีบเราให้มาเปลี่ยนและถึงอย่างไรเราไม่เปลี่ยนเราก็ต้องถูกโลกบังคับให้เปลี่ยนอยู่ดีเพราะตอนนี้นะคะอะไร ทุกอย่างมันก็มาอยู่ออนไลน์เราก็รู้รู้อยู่นะคะบางครั้งเราอยากกินก๋วยเตี๋ยวอยากกินส้มตำอยากกินทุเรียนก็ยังออกมาออนไลน์หรือแม้แต่ปลาร้าสับนะคะปลาร้าสับหรือปลาร้าทรงเครื่องพวกนี้นะคะพี่ยาย่าก็ซื้อออนไลน์ทุกคนค่ะนะคะเพราะฉะนั้นนะคะ เราต้องรู้แต่ก่อนเนี่ยเรานะคะแต่ก่อนเราอาจจะดูไม่มีเป้าหมายทำอะไรมันเหมือนกับมันสเปะสปะไปหมดนะคะทุกคนว่าจริงไหมเรานะคะ ถ้าเราอะ ทำออนไลน์แล้วเราเข้าไปอยู่ในกลุ่มของเพื่อน เราจะมีกลุ่มถ้าเราทำออนไลน์ของแบรนด์โน้นแบรนด์นี้มันก็จะมีกลุ่มของเจ้าของแบรนด์นะคะหรือกลุ่มแม่ทีมของเราแบบนี้ใช่ไหมคะอย่างพี่ยาย่านะคะทำ TSW ของครูสิตาแล้วก็เข้าไปอยู่กลุ่มนะคะเข้าไปอยู่ในกลุ่มนะคะส่วนมากคนที่เริ่มขายออนไลน์ครั้งแรกจะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไม ในกลุ่มมันทำตามกันหมดเฮ้ยทำไมฉันต้องทำตามกลุ่มด้วยทำไมฉันต้องทำตามเพื่อนด้วยนะคะบางคนอาจจะสงสัยว่า เฮ้ยทำไมฉันจะต้องออกมาไลฟ์สดด้วยทำไมทำออนไลน์แล้วต้องไลฟ์สดด้วยวะ โพสต์ขายอย่างเดียวไม่ได้หรือวะเออคน คนที่ทำงานออนไลน์ครั้งแรกจะรู้สึกแบบนี้ค่ะจะจะนึกจะคิดสงสัยแบบนี้นะคะคุณรู้ไหมคะว่าถ้าเราทำออนไลน์นะคะเราไม่ออกมาไลฟ์สดก็จบเลยค่ะทุกคนคะเพราะไม่มีคนรู้จักเราโพสต์ขายอย่างเดียวมันก็ได้แต่ว่ามันไม่รู้จักเราเยอะเพราะงะเพราะถ้าเราออกมาไลฟ์ก็เท่ากับว่าเราอะสามารถที่จะเจอคนได้เยอะแยะเหมือนเหมือนกับสมัยก่อนที่เราไปห้องประชุมใช่ไหมคะถ้าเราไป ไปห้องประชุมเราต้องพูดคุยกับคนเป็นพันๆคนนะคะ เป็นพันๆคนมันยากนะแบบนั้นแบบนั้นยากมากยากกว่านะคะถ้าเราออกมาไลฟ์สดแบบนี้นะคะเราสามารถพูดนะสามารถพูดด้วยตัวเองในกล้องแบบนี้นะไม่ยากเลยง่ายกว่าที่เราออกไปพูดกับคนเป็นร้อยๆเป็นพันๆคนสดๆแต่ถ้าเราออกมาไลฟ์สดแบบนี้เราพูดกับกล้องคนเดียวพูดกับหน้ากล้องแบบนี้นะคะมันง่ายกว่าพี่ยาย่าคิดว่ามันง่ายกว่าที่เราออกไปเจอคนเป็นร้อยๆเป็นพันๆแต่เพราะเราอยู่ที่นี่อยู่บ้านของเราอยู่ร้านของเราเราสามารถเจอคนได้ทั่วโลกค่ะทุกคนค่ะไม่ว่าบางคนจะเป็นคนไทยอยู่อังกฤษอยู่สวีเดนอยู่นอร์เวย์เดนมาร์กนะคะฝรั่งเศสอเมริกาเขาก็เห็นเรานะคะเขาก็เห็นเราเราไม่ต้องไปเจอเขาสดๆเลยนี่คือข้อดีของการออนไลน์และทำไมเราถึงต้องออกมาไลฟ์สดเพื่อที่จะให้คนเห็นเราและรู้จักเรานะคะเขาจะได้รู้ว่าเฮ้ย ยายนี่ขายสินค้าตัวนี้เด้อเฮ้ยพี่คนนี้ขายอันนี้เด้อพี่คนนี้ขายแบรนด์นี้เด้อเออถ้าเราสนใจหรือเขาสนใจอยากซื้อสินค้ากับเรานะคะเขาก็จะเลือกเราเพราะเขาเห็นเราอ่ะเห็นเราบ่อยรู้จักแล้วก็เหมือนกับว่า คุ้นเคยนะคะนั่นคือทำไมเราถึงต้องออกมาไลฟ์คนที่มาขายครั้งแรกนะคะคนที่ขายออนไลน์ครั้งแรกจะรู้สึกแบบนี้นะคะเมื่อก่อนพี่ยาย่าก็รู้สึกแบบนี้เหมือนกันแต่ตอนนี้เข้าใจนะคะเราเข้าใจเพราะพอเรามาทำนานขึ้นเราเข้าใจว่าอ๋อเราต้องออกมาไลฟ์แบบนี้คนถึงจะเห็นเราคนถึงจะ เห็นและรู้จักเราแล้วเราก็สามารถขายขายได้ นะขายได้ดีกว่าคนที่เขาโพสต์ขายอย่างเดียวฮัลโหลนิกกี้นะคะเรานะคะโพสต์ขายอย่างเดียวเราก็ทำได้ค่ะแต่ว่ามันคนไม่เห็นเยอะและบางคนก็สงสัยว่าเฮ้ทำไมฉันจะต้อง add เพื่อนด้วยวะเออบางคนจะรู้สึกแบบนี้ ทำไมต้อง add เพื่อนวะแบบนี้นะคะถ้าเราไม่ add เพื่อน การขายออนไลน์นะคะเราคนก็จะไม่เห็นเราเยอะเหมือนกันค่ะพอเรา add เพื่อนเพิ่มนะคะ มันก็เปิดการมองเห็นใน Facebook เพราะว่าเพื่อนเราเพิ่ม เพื่อนเยอะนะคะอย่างบางคนมีเพื่อนไม่ถึงพันแบบนี้มันก็จะเห็นแค่นั้นไม่สามารถที่จะเห็นได้เยอะนะคะอย่างสมมุติว่าเพื่อนในเฟซของเราเขามากดไลค์เราอย่างเงี้ยนะคะเพื่อนของเขาอีกหลายๆพันคนก็เห็น Facebook เขาเปิดโอกาสให้เรามีเพื่อนได้ ห้าพัน คนเราก็ทำให้มัน ห้าพัน คนเลยยิ่งดีค่ะทุกคนค่ะของพี่ยาย่าก็ สี่พัน กว่านะคะพี่ยาย่าก็ add เพิ่มเรื่อยๆนะคะวันละยี่สิบคนสามสิบคนค่ะทุกคนค่ะ เรา add ทุกวันนะคะเราถือว่าเอ้ยถ้าเราทำงานออนไลน์เราถ้าเราคิดว่ามันสนุกอ่ะเฮ้ยการ add เพื่อนเป็นเรื่องที่สนุกนะการออกมาไลฟ์เป็นเรื่องที่สนุกนะมันก็จะทำให้เราออกมาโดยที่เราไม่ ไม่รู้สึก ไม่รู้สึกเหนื่อยไม่รู้สึกกลัวแล้วก็ไม่รู้สึกสงสัยว่าทำไมต้องทำแบบนี้นะคะ นี่คือนะคะถ้าเราทำออนไลน์เราจะต้องมีนะคะถ้าใครถามแบบนี้ ถ้าใครถามแบบนี้ว่าเฮ้ยทำไมทำออนไลน์แล้วจะต้องออกมาไลฟ์สดด้วยทำออนไลน์โพสอย่างเดียวไม่ได้เหรอทำออนไลน์ทำไมต้อง add เพื่อนเพิ่มด้วยทำออนไลน์ทำไมต้องเรียนรู้ด้วยนะคะแสดงว่าคุณไม่มีเป้าหมาย นะคะไม่ต้องไปไม่ต้องบอกเลยว่าฉันติดตรงนี้ฉันติดตรงโน้นนะติดตรงโน้นติดตรงนี้ไม่มีค่ะการติดไม่มีจริงในโลกนี้อยู่ที่ว่าคนที่คิดแบบนี้คือคนที่เป้าหมายไม่ชัดเจนหรือไม่มีเป้าหมายนะคะคุณก็เลยรู้สึกแบบนี้แต่ถ้าคุณมีเป้าหมายนะคะคุณมีเป้าหมายก็เปรียบเหมือนกับคุณมีแสงไฟนำทางหรือ เหมือนกับคุณไปลอยเรือ กลางทะเล ถ้าคุณนะคะไม่มีเป้าหมายคุณก็เคว้งคว้างไปเรื่อยเปื่อยนะคะไม่รู้ว่าต้องทำอย่างไรไม่รู้จะไปทางไหนดีคุณก็ปล่อยมันไปวันๆปล่อยแล้วแต่เรือจะพาไปแล้วแต่ลมจะพาไปแต่ถ้าเรามีเป้าหมายเราจะรู้เลยเฮ้ยฉันมาทำออนไลน์เป้าหมายฉันก็คือภายในไม่เกินปี ไม่เกินปีสองพัน ยี่สิบเอ็ดหรือไม่เกินปีนี้ฉันต้องมีเงินหนึ่งล้านหรือมีเงินสิบล้านอย่างเงี้ยเรานี่คือเป้าหมายชัดเจนเราจะรีบทำตามเป้าหมายของเราเลยมันจะมีสิ่งที่ทำให้เราอ่ะต้อง เดินตามเป้าหมายเราเพราะถ้าเราเขียนเป้าหมายแบบนี้นะคะเรามีเป้าหมาย นะคะเราก็จะไป ถูกทางเหมือนกับเรามีเข็มทิศถ้าเรามีเป้าหมายมันก็เหมือนกับเรามีเข็มทิศนำทางแต่ถ้าเราไม่มีเป้าหมายมันก็จะไปแบบสเปะสปะไม่มีทิศทางนั่นคือทำไมเราถึงตั้งเป้าหมายนะคะ และการตั้งเป้าหมายนะคะการตั้งเป้าหมายนะคะไม่ใช่ว่าตั้งตามเพื่อนเฮ้ยเห็นเพื่อนอยากได้รถเบนซ์เออเอาบ้างนะคะเป้าหมายฉันเออเอามีรถเบนซ์เหมือนเพื่อนเห็นเพื่อนบอกว่าเฮ้ยเป้าหมายของฉันฉันอยากได้บ้านแบบเนี้ยสักหลังเราก็เอาแบบเพื่อนหรือบางคนเพื่อนบอกว่าฉันต้องมีร้อยล้านเราก็เอาแบบเพื่อนเอ้ยตั้งแบบเพื่อนเลยหรือตั้งแบบครูที่สอนเลยเอาร้อยล้านก็ทำเอาร้อยล้านเลยเอาแบบนี้เลยนะคะและคุณก็มา บอกตัวเองว่าทำไมฉันเป้าหมายฉันไม่สำเร็จ เพราะคุณนะคะตั้งเป้าหมายตามคนอื่นมันไม่ใช่เป้าหมายของคุณจริงๆถ้าเป้าหมายของคุณจริงๆถ้าคุณตั้งเป้าหมายของคุณจริงๆเป้าหมายนั้นต้องสั่นสะเทือนค่ะเป้าหมายนั้นจะต้องสั่นสะเทือน และเป้าหมายนั้นถึงแม้ว่าคุณจะตั้งเป้าหมายเป็นร้อย เป็นสิบเป็นร้อยเป้าหมายแต่มันจะมีเป้าหมายหนึ่งที่สั่นสะเทือนคุณก็คือถ้าฉันตาย ฉันถ้าฉันฉันยังตายไม่ได้อะถ้าฉันยังไม่ได้ทำเป้าหมายนี้คุณจะรู้สึกแบบนี้นี่คือเป้าหมายที่แท้จริงของคุณถ้าคุณรู้สึกแบบนี้แสดงว่าคุณมีเป้าหมายที่แท้จริงแต่ถ้าคุณไม่รู้สึกอะไรเลยก็คือฉันยังตายไม่ได้นะฉันต้องทำเป้านี้ให้เสร็จอย่างเงี้ยคุณ นะคะคุณเท่ากับคุณเป้าหมายไม่ชัดเจนแล้วคุณตั้งตามเพื่อนเฉยๆมันไม่เกิดอะไรขึ้นมันไม่สั่นสะเทือนเป้าหมายจริงๆของเรามันต้องสั่นสะเทือนแบบนี้สั่นสั่นสะเทือนนะคะก็คือฉันจะตายไม่ได้ฉันต้องทำให้ได้นะคะคือเป้าเนี้ยฉันต้องทำให้ได้เลยเพราะฉันตั้งใจลักษณะนี้คือการตั้งเป้าหมายคือเป้าหมายนั้นน่ะ นะคะเราจะต้อง มันจะมีอุปสรรคอะไรก็แล้วแต่เราจะต้องเดินตามเป้าหมายความฝันของเรานั้นให้มันถึงเป้านะคะอย่างน้อยถึงไม่ตามเป้าหมายมันก็ต้องได้บ้างนะคะนั่นคือการที่เราตั้งเป้าหมาย ที่แท้จริงนะคะไม่ใช่ตั้งตามเพื่อนตั้งตามคนโน้นคนนี้นะคะและเราก็มาคิดว่านั่นทำไมถึงไม่ถึงเป้าสักทีนั่นคือเราตั้งเป้าไม่มีการสั่นสะเทือนเพราะเป้าของเราไม่ชัดเจนนะคะ ถ้าเรา ถ้าเรามีเป้าหมายจริงๆนะคะถึงแม้ว่ามันจะมีอุปสรรคปัญหาเกิดขึ้นอย่างบางคนขายของออนไลน์แฟนไม่เห็นด้วยลูกไม่ชอบหรือเพื่อนบ้านเบะปากหรือเพื่อนไม่ชอบแบบนี้นะคะพอคุณออกมาไลฟ์ได้ วันหนึ่ง คุณก็หายไป สี่ห้า วันมาอีกทีหรือบางคนโพสต์แค่ครั้งเดียวหายไป สามสี่ วันแล้วมาโพสต์อีกครั้งนะคะนั่นคือคุณมีเป้าหมายแต่คุณไม่สามารถไปตามเป้าหมายนั้นได้แสดงว่าเป้าหมายคุณไม่ชัดเจน แสดงว่าเป้าหมายคุณไม่ชัดเจนคุณต้องมาเคลียร์ ทำไมฉันถึงไม่กล้าออกมาไลฟ์คุณต้องถามตัวเองคุยกับตัวเองให้จบแสดงว่าคุณคุยกับคุรุในตัวเองไม่จบทุกคนมีคุรุในตัวเองเรารู้ว่าอะไรถูกอะไรอะไรดีนะเราจะรู้ตัวเราเองว่าอะไรถูกอะไรดีไม่มีใครมาหลอกเราได้เพราะเรามีคุรุทุกคนมีคุรุในตัวนะคะแต่ถ้าเราคุยกับตัวเองไม่จบ คือเถียงตัวเองไม่จบว่าจะเอายังไงแสดงว่าเป้าหมายไม่ชัดเจนเราถึงกลัวการออกมาไลฟ์หรือเราถึงกลัว การแอดเพื่อนหรือเราถึงกลัวนะคะการโพสต์การขายนั่นคือเป้าหมายไม่ชัดเจนคืออยากได้ตามคนโน้นคนนี้ไม่มีเป้านะคะถ้าเรา นะคะถ้าเรามีเป้าที่ชัดเจนเราจะไม่รู้สึกแบบนั้นถึงแม้เพื่อนจะไม่ชอบเพื่อนบ้านเบะปากเราออกมาขายของแฟนไม่เห็นด้วยลูกไม่พอใจหรืออะไรประมาณนี้เราต้องบอกตัวเองว่าฉันไปต่อฉันไปต่อคุณจะต้องเคลียร์พื้นที่เหมือนกับว่าคุณจะปลูกผัก คุณจะสร้างอะไรสักอย่างหนึ่งปลูกต้นไม้ปลูกผักอ่ะคุณจะต้องถางหญ้าที่มันรกๆออกให้หมดก่อนคุณถึงจะปลูกต้นไม้ที่คุณต้องการให้มันสวยๆได้เหมือนกันค่ะถ้าคุณมีเป้าหมายคุณก็ต้องเคลียร์ทางของคุณให้โล่ง นะเคลียร์ทางให้โล่งก็คือ คุยกับตัวเองให้จบแล้วฉันจะไปเป้าหมายนี้ให้ได้คือเป้าหมายนี้นะฉันจะมีเงินล้านให้ได้ภายในปีนี้ด้วยการขายของออนไลน์แบรนด์นี้และสินค้าตัวนี้ถ้าเราตั้งเป้าแบบนี้นะคะเราจะตามเป้าหมายเราไปได้และเราจะไม่สนใจเลยว่าจะมีอุปสรรคปัญหาต่างๆในระหว่างทางเราสามารถที่จะเคลียร์มันได้ถึงแม้มัน หญ้ามันจะรกขนาดไหนเราก็ต้องถางทางมันเพื่อที่จะเดินทางไปทำทางให้โล่งเพื่อที่จะไปถึงเป้าหมายของเราหรือปลูกต้นไม้หรือทำสิ่งที่เราปรารถนาได้นะคะถ้าเราเคลียร์นะคะถ้าเราไม่เคลียร์เราก็จะ ไม่รู้จะไปทางไหนสเปะสปะเพราะฉะนั้นเราจะต้อง มีเป้าอ่ะทุกคนค่ะเราจะต้องเป้าตั้งเป้าหมายเป้าหมายให้กับตัวเองนะคะเป้าหมายของเราได้เราก็ตั้งเป้าหมายให้กับครอบครัวของเรานะคะให้กับคนที่เรารักเป้าหมายของเรามันจะต้องมีคนที่เรารักร่วมอยู่ด้วยมันถึงจะเป็นเป้าหมายที่สั่นสะเทือนได้นะคะบางคนอาจจะทำเพื่อแม่นะคะแม่พ่อแม่ให้สบายอยากจะสร้างบ้านให้แม่ถ้าฉันนะคะ ฉันต้องให้พ่อกับแม่นอนสบายมีบ้านสวยๆถ้าฉันไม่มีบ้านสวยๆฉันตายไม่ได้ฉันต้องทำให้ได้คือบางคนจะมีลักษณะนี้นั่นคือเขามีเป้าหมายที่สั่นสะเทือนเขาที่จะต้องไปถึงให้ได้พอเขาจะเดินไปถึงเป้าหมายมีอุปสรรคต่างๆทุกคนมีหมดค่ะมีอุปสรรคปัญหาเข้ามาเขาจะมองไปข้างหน้าอย่างเดียวเห็นหน้าพ่อแม่นอนหรือนั่งอยู่บ้านที่เขาสร้างด้วยความสุขสบายนะคะเขาจะมองไปลักษณะนี้นะคะถ้าเรา นะคะถ้าเรายังเคลียร์เป้าหมายหรือว่าเคลียร์ ไม่เสร็จนะคะคือเป้าหมายเราไม่ชัดเจนเราก็จะ คือออกมาโพสต์ขายวันเดียวก็หายไป สามสี่ วันมาไลฟ์วันหนึ่ง สี่ห้า วันกลับมาอีกครั้งหนึ่งมันก็ไม่ไปถึงเป้าหมายสักทีนะคะเพราะฉะนั้นการทำงานออนไลน์มันไม่ยากเลยค่ะเราต้องทำให้มันแบบสบายกลมกลืนนะคะแฟนเราไม่ชอบแสดงว่าเราใช้การออนไลน์ทั้งวันโดยที่เราไม่เอาเวลาไปให้ครอบครัวเราเราไม่เอาเวลาให้ลูกเรานะคะคือเราอยู่กับออนไลน์ทั้งวันแสดงว่าเราอะนะคะวาง นะคะวางเวลาหรือว่าเราอะ เขียนเวลาตั้งเวลาทำเวลาบริหารเวลาเศรษฐีไม่เป็นมันก็เลยทำให้แฟนไม่ชอบว่าเฮ้ยทำไมเธอทำทั้งวันแบบนี้ที่จริงงานออนไลน์อ่ะมันสามารถที่จะทำที่ไหนก็ได้กับทุกคนค่ะนะคะพาแฟนไปทานข้าวมีเวลาให้แฟนบ้างอย่างเงี้ยนะคะเราไปเราก็สามารถที่จะทำออนไลน์ได้ตลอดนะคะออนไลน์สามารถทำได้ทุกที่ทุกเวลาเราไม่ต้องเกี่ยงว่าเราจะต้องทำทั้งวันอ่ะมันไม่จำเป็นต้องทำทั้งวันนะคะเราโพสต์ขายแล้วเราเราก็ หยุดไปดูแลลูกนะคะไปหาข้าวหาปลาให้สามีไปดูแลแฟนนะคะมันต้องมีเวลาให้ครอบครัวด้วยไม่ใช่เอาเวลาทั้งวันมาอยู่กับออนไลน์นะคะคุณต้องใช้เวลาให้ถูกต้องด้วยนั่นคือทำไมนะมันถึงเกิดปัญหาเกิดอุปสรรคกับคุณเพราะว่าคุณเคลียร์ทาง ไม่โล่งคุณไม่ถางหญ้าก่อนนะคะคุณต้องเคลียร์ทางให้โล่งก่อนคุณถึงจะสามารถนะคะไปถึงเป้าหมายได้นะคะมันไม่ยากเลยงานออนไลน์ถ้าเรานะคะตั้งเป้า ให้ชัดเจนเป้าหมายเราไม่ได้ ไปก๊อปปี้คนอื่นนะคะการก๊อปปี้เป้าหมายคนอื่นมันไม่สั่นสะเทือนค่ะ นะคะเป้าหมายเรามันต้องออกมาจากคุรุในตัวเราจริงๆว่าเราตั้งใจอยากได้สิ่งนี้นะ เราตั้งใจเราต้องทำให้ได้ถ้าฉัน ไม่สามารถทำสิ่งนี้ได้ฉันนอนตายตาไม่หลับแบบนี้นี่คือเป้าหมายที่มันจะต้องสั่นสะเทือนให้กับคุณนะไม่ใช่ไปก๊อปปี้คนโน้นคนนี้เขาอยากเขามีร้อยล้านฉันก็จะเอาร้อยล้านแบบนี้แต่คุณต้องดูนะคะคุณต้องดูด้วยว่า คุณอะอยากได้มันจริงๆไหม ถ้าคุณอะไม่อยากได้มันจริงๆคุณก็จะโพสต์วันหนึ่งหายไปสี่วันคุณก็จะไลฟ์สดวันเดียวก็หายไปสี่ห้าวันหรือบางคนหายไปเลยนะคะไม่ทำเลยคือไม่ตามฝันไม่อะไรทั้งนั้นคือ คือความขี้เกียจความกลัวหรือความ เหมือนกับว่า คอมฟอร์ทโซนอ่ะมันดึงเรากลับไปนั่นคือเราก็เลย ไม่เห็นเป้าหมายอีกต่อไปเป้าหมายก็เลยไม่มีค่าเพราะเป้าหมายไม่เคลียร์ไม่ชัดเจนไม่คุยกับตัวเองไม่อะไรทั้งนั้นเพราะฉะนั้นถ้าคุณอยาก ถ้าคุณอยากจะได้เป้าหมายที่คุณตั้งไว้อะคุณต้องอยากได้มันจริงๆและคุณต้องทำมันให้ได้ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกูจะเดินไปข้างหน้าอย่างเดียวไม่ว่าอุปสรรคอะไรจะเกิดขึ้นถึงแม้ล้มก็ต้องคลานไปนะคะคือต้องไปให้ได้ถึงแม้มันจะช้ามันก็ต้องไปให้ได้พยายามไปถึงเป้าของเราให้ได้ถ้าเราตั้งแล้วเพราะเป้านั้นมันสั่นสะเทือนถึงจิตใจเรามันสั่นสะเทือนถึงหัวใจของเราถึงคุรุภายในเราเพราะเราตั้งใจตั้งเป้าแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเป้าหมายของเรามันจะไปถึงได้หรือไม่ขึ้นอยู่กับว่าเรานะคะเคลียร์ทางหรือเราตั้งใจอยากได้มันจริงไหมมันแค่นี้เองค่ะมันไม่ได้ยากอะไรเลยนะคะการที่ตั้งเป้าหมายแต่ถ้าเราไม่อยากได้มันก็คือก๊อปปี้คนอื่นตั้งใจทำคือเอาเป้าหมายของคนอื่นมาทำเพื่อเหมือนกับว่าเออขอให้มีเป้าหมายไปทีอย่างเงี้ยนะคะเห็นกลุ่มเพื่อนเขาทำแบบนี้ก็อยากทำเหมือนเขาอย่างเงี้ยแต่เราไม่รู้สึกสั่นสะเทือนในหัวใจเราจริงๆมันก็ไม่ได้ค่ะทำยังไงมันก็ไม่ถึงเป้าหมายเพราะฉะนั้นเราลองมาทบทวนนะลองมาทบทวนเป้าหมายเราใหม่แล้วก็เอาใหม่ค่ะเริ่มใหม่นะคะ ไม่มีสิ่งไหนที่สายเกินไปถ้าคุณรู้ในตัวเราตั้งใจหรือหัวใจของเราอยากไปถึงสิ่งนั้นอยากได้สิ่งนั้นนะคะทุกสิ่งทุกอย่างได้หมดถ้าเราตั้งใจที่จะเอามันจริงๆอยากได้มันจริงๆนะคะสำหรับวันนี้พี่ยายาลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้ค่ะ ไปแล้วบ๊ายบาย